ต่อสปริงเกอร์จำนวนหลาย ๆ หัวในท่อเดียวกัน แม้เราจะใช้ปั๊มน้ำแต่ สปริงเกอร์ตัวปลายมันอาจจะไม่หมุนไม่สะบัดสาเหตุอันเนี้ยเกิดจากปริมาณน้ำปริมาณการไหลของน้ำในท่อ มันไม่เพียงพอต่อจำนวนหัว หัวสปริงเกอร์ทั่วไปทุกแบบจะมีอัตราการกินน้ำที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นลูกค้าจะต้องรู้ว่า หัวสปริงเกอร์ตัวนี้กินน้ำอยู่ที่เท่าไหร่ จะอยู่ที่ หกร้อย ลิตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเป็นท่อ พี วี ซี สี่ หุน อัตราการไหลของน้ำที่สูงสุดเลย จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตรต่อชั่วโมง ดังนั้นถ้าเราต่อสปริงเกอร์แบบนี้ไป สาม ตัว เราก็จะได้ หนึ่งพันแปดร้อย ลิตรต่อชั่วโมง จะทำให้ สปริงเกอร์ตัวที่ สาม ที่เราต่อ มันอาจจะไม่หมุนหรือหมุน สะบัดน้อย เพราะปริมาณการไหลของน้ำไม่เพียงพอ ดังนั้นเราก็จะมีสูตรคำนวณ ตัวนี้จะเป็นสเปคนะครับการไหลของน้ำในท่อ พี วี ซี ชั้น แปดจุดห้า ว่าขนาด สี่ หุนนะครับ อัตราการไหลสูงสุดมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ลิตรต่อชั่วโมง ถ้าเป็น หก หุน อัตราการไหลของน้ำจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง เราก็จะต้องเลือกหัวสปริงเกอร์ให้มันสอดคล้องกับตัวท่อ พี วี ซี ครับ ขอบคุณครับ